สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับเฟยอีกแล้วนะคะ เห็นอะไรอยู่ตรงหน้าเฟยไหมใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเฟยจะมาแกะกับกล่องสุ่มอีกแล้วนะคะ ซึ่งกล่องสุ่มที่เฟยได้มาในวันนี้นะคะ จะมาจากร้านนี้เลยนะคะ ของน้องมุกนั่นเองนะคะ ซึ่งกล่องสุ่มที่เฟยได้มาเนี่ยจะเป็นราคา 550 บาททั้งหมด 2 กล่องนะคะ ซึ่งจะมีเบอร์ทั้งหมด 1-17 นะคะ แต่เฟยเลือกมาแค่ 2 เบอร์เท่านั้นค่ะสำหรับในกล่องของเขานะคะ ก็จะมีประมาณ 1 ชิ้นนะคะ ถึง 2 ชิ้น แต่ว่าจะเน้นเป็นพวกแบบไอบลูมหรือว่าแบบชิ้นแพงๆแล้วแบบมาใส่นะคะ เบอร์แรกนะคะ จะเป็น เบอร์ 8 ค่ะ และเบอร์ที่ 2 นะคะ จะเป็นเบอร์ 12 ค่ะ เหตุผลที่เลือกเบอร์ 8 นะคะ เพราะว่าเป็นเลขที่นะคะที่เฟยอยู่โรงเรียนเก่านะคะ ซึ่งเลขที่ 8 มาตลอดระยะเวลา 6 ปี อยู่เลข 8 มาตลอดเลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอะทำไมแบบอยู่เลขที่เดิมตลอดทั้งที่คนอื่นๆนะคะเขาก็สลับเลขที่กันหมดเลย แต่ยังไงเฟยยังอยู่ที่เดิมที่เลข 8 ตลอด 6 ปี ซึ่งเฟยก็เลยคิดว่าเลขนี้น่าจะเป็นเลขดวงดีสำหรับเฟยหรือเปล่าก็เลยเลือกกล่องนี้มานะคะ ส่วนเบอร์ 12 นะคะ ก็จะเป็นเบอร์นำโชคของเฟยนะคะ คือเฟยนะคะชอบเลขนี้นะคะ มันดูแบบเป็นเลขคู่เป็นเลขที่ดูสวยงาม 12 ใช่ไหมก็แสดงว่าต้องมีมากกว่า 1 หรือ 3 ชิ้นอะไรอย่างนี้นะคะเรามาแกะกันที่เบอร์ 8 ก่อนแล้วกันนะคะ เบอร์นำโชคของเฟยเนาะซึ่งกล่องนี้นะคะส่งมา 52 บาทแบบ EMS นะคะ ก็มีสติกเกอร์ deco tape ติดตรงเนี้ยเป็นรูปซูมิโกะด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นตุ๊กตาโฮปเป้จังนะคะมีเรามาแกะกันเลยดีกว่า <gasps> อะไร เปิดออกมาแล้วคือแบบเนี่ยคือของที่ได้นะคะ นี่เลย ก็ชิ้นแรกนะคะ จะเป็นเจ้าไข่นะคะ อันนี้เหมือนจะเป็นของแถมนะคะ สโลว์มาก แล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะคะ เหมือนเป็นของแถมอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เป็น Post-it นะคะ มี 20 แผ่นต่อ 1 อันนะคะ ส่วนของที่ได้จากกล่องสุ่มนี้นะคะ มันก็คือนี่เป็นสับปะรด PPAP นะคะ ซึ่ง มันสโลว์มาก ซึ่งคือจะบอกว่าหู ตัวนี้มันสโลว์กว่าที่เฟมี นั่นแหละค่ะ คือจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเฟมีแล้วนะคะ ซึ่งก็เลยไม่ค่อยจะแบบตื่นเต้นเท่าไหร่ แต่ก็โอเคคุ้มเพราะว่าตัวนี้ที่เฟมีเนี่ยเฟซื้อมา 790 และอันนี้ซื้อมาแค่ 550 <gasps> Oh my god ถูกมาก นี่เลยค่ะ โอ้โห สโลว์มากๆ อันนี้สโลว์กว่าของอันของเฟงนะ มาที่กล่องเบอร์ 12 กันเลยนะคะ กล่องที่เฟย์คิดว่ามันจะนำโชค จะนำโชคจริงไหม ไปดูกันเลย เปิดนะคะ ลืมบอกไปกล่องนี้นะคะ เบอร์ 12 เนาะส่งมา 52 บาทเหมือนกันนะคะ ซึ่งเท่ากันกับกล่องเมื่อกี้เลย เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันดีกว่าว่าได้อะไรนะคะเปิดเลย <gasps> อะไรเอ่ยเปิดออกมาแล้วนะคะ ชิ้นแรกที่ได้มาเหมือนจะเป็นของแถมหรือเปล่า โอ้ย เป็นสกูชี่แบรนด์ของน้องมุกเองเลยนะคะนี่ เป็นรูปหอยเชลล์นะคะนี่โลโก้ แล้วก็มีแท็กนะ หมูมุกสกูชี่นะคะนี่ และอีกอันหนึ่งนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นของแถมหรือเป็นของในกล่องนะ นี่เป็น bun นะคะโอ้โหนิ่มแล้วก็ slow มาก เวลาเป็น bun พวกเนี้ย มันบีบในแพ็กเกจจะฟินกว่านะคะ และอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ก็คือนี่เป็น Bread Doll i Bloom ปรากฏว่าเจ้า Bread Doll นะคะ ที่เฟย์ได้ในกล่องสุ่มนี้ซ้ำกับที่เฟย์มีอีกแล้วนะคะ เท่ากับว่าดวงเฟย์ไม่ดีจริงๆกับการเลือกเบอร์ดันเป็นซ้ำหมดเลยนะคะนี่ ซ้ำกับซ้ำเลยค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ มาสนุกสนุกเนาะก็เดี๋ยวจะเก็บให้หมดเป็นคู่ๆเลยชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เฟย์ได้ แต่ตอนนี้เนี่ยสามารถกด subscribe ได้ตรงนี้แล้วนะ และอยากดูคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยก็สามารถดูได้ตรงนี้แล้วนะ แค่นี้ง่ายๆนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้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 เยอะๆนะคะ ไปก่อน